สวัสดีครับทุกคนโอ้โหวันนี้ สัตว์ป่าทั้งหลายเต็มไปหมดเลยของเล่นเต็มไปหมดเลยทุกคน ดูสิวันนี้นอนเกิดกายกันหมดเลย ตัวนี้เดอะฮักนะคะเรามาดูกันที่ว่าสัตว์พวกนี้ มันทำอะไรได้มั่งนี่เจ้าเดอะฮัก ไล่ทีละตัวเลยโอ้โหมีเสียงด้วยดูไฟ โอ้
เริ่ม
ไปปล่อยลงเลย นี่ตัวแรกนะครับ โอ้นี่ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์กินเนื้อนะฮะเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์กินเนื้อ ตัวใหญ่น่ากลัวมาก โอ้นี่เจ้าม้าลาย ม้าลายนะครับนี่ โอ้ อ้าว โอเค ดูสิอันนี้ ควายนะครับ วางลงเลย นี่เจ้าควาย อันนี้ไดโนเสาร์ โอ้เสียงน่ากลัวจริง เสียงน่ากลัวจริงโอ้ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า โอ้เดอะฮักทำไมเจ้ามุดดินอย่างนั้นวะ เปิดให้หมดเลย นี่เจ้าควายควายสีดำ ไป นี่ก็ไดโนเสาร์ นี่อ้าว ไปเลยวันนี้มากันเป็นพวก นี่เจ้าหมาทหาร โอ้โหโยกซ้ายโยกขวานี่ เอา ไปให้หมดไปจับนอนหงายให้หมดดิ จับนอนให้หมดเลย โอ้ โอ้ นอนดิ้นกันไปเลย นี่ นี่ ดูสิขาดิ้นนองแนวนองแนวนองแนว ดูแต่ละตัวสิครับโอ้โห โอเค ฝากไว้ก่อนเพียงแค่นี้นะจ๊ะ ไปเจอกันคลิปใหม่นะครับ ฝากอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ